สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน นี่แหละอวดเก่งใช่ไหม นี่แหละครับอวดเก่งนะ เห็นไหมล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นเห็นเห็นหรือยังทีนี้ ว่านิสัยใจคอเป็นยังไง นะครับ อ่าแล้วทำไมมันถึงเลือกไอ้หนุ่มคูโบต้าทีนี้ นะครับ มีแต่พวกโง่นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไปหลงเชื่อมัน นะครับ อ่าเห็นไหมครับปากบอกว่าอะไรครับทีนี้ อ่าบอกว่าอะไร เลี้ยงเดี่ยว เออแม่เลี้ยงดวงเลี้ยงเดี่ยวทีนี้แล้วจะมาทวงเงินกับไอ้หนุ่มคูโบต้าแม่นกูบ่ให้แล้วกู ลูกอะไรไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพพ่อ เออนะ นะครับ อ่าถ้าเป็นผมผมไม่ส่งนะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วแต่หัวปอดมันแล้วไปจะส่งก็แล้วแต่แหละเนาะ เออจะส่งไปก็ไม่ได้กินเหือกินแห้งดอกนะครับเนาะมันบ่ได้หัวซ่าดอก เออนะ เอาหลายหน่วยงานแล้วครับหลายหน่วยงานเนี่ยนะที่จะลงเนี่ย หลายหน่วยแน่นอนเอากดไลค์เข้ามานะครับนะคุณเฉลียวคุณ วันสวัสดีครับ หลายหน่วยงานแน่นอนนะครับนะ <coughs> เห็นไหม นะครับ แล้วทีนี้ มาแล้วบัดนี้ เออจะไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมเลยนะบัดนี้เออเพราะอะไรครับปากเก่งปากดีไง เออปากเก่งปากดีไงครับไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมแล้วได้ทีนี้ อ่าไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วทีนี้ นะครับตัวคนเดียวแล้วนะบัดนี้ อ่าอย่าพูดว่าเขาไม่ช่วยเหลือนะ แปลงแรกเขาก็ช่วยเหลือแล้ว ที่ดินห้าไร่ทำไมมันถึงเป็นหนึ่งไร่ทีนี้ มันเป็นไปได้ยังไง นะครับ อืมมันเป็นไปได้ยังไงทีนี้ถึงเป็นหนึ่งไร่ได้ นะครับ อืมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ อืม ฮะ อยู่ๆพาลูกหัดขับรถเออสงสัยเป็นจริง ว่าอยากให้ลูกไปส่งเขาให้บอกว่ายังไง เออ เออได้ยินข่าวว่าอะไรพี่น้องของหนูจะออกรถให้ดี จะออกรถเก๋งให้ลูกสาวบอกหรือยังไง นะครับอืมน่าจะเป็นแบบนั้นนะ น่าจะออกรถเก๋งให้ลูกสาวนะเพราะว่าเขาเหลืออีกเจ็ดงวดเด้รถเขาเนาะ เออเขาจะซื้อคันใหม่อีกนะซื้อรถเก๋งนะทีนี้ นะครับ <coughs> อืมมันเป็นแบบนั้น <laughs> คุณเหงียนฟ้าสวัสดีครับ อ่าเห็นไหมครับนะ โอ้งวดรถคันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเด้บัดนี้อ่าน่าจะซื้อรถเก๋งให้ลูกสาวนะ นะครับอืมเพื่อเข้าเรียนในมหาลัย อ่ารอแค่ใบขับขี่ช่างตั้มบอกเหรอ รอแค่ใบขับขี่บอกสอบผ่านแล้วโอ้ได้การเลยทีนี้นะ อืม อ่านะครับนะ มันต้องมีแผนอะไรสักอย่างบอกหรือยังไง อ่าหรือเวลาเข้าคุกให้ลูกอ่าขับรถไปส่งข้าวบอกหรือยังไง <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องนะ อืม ใช่ไหมล่ะคุณพอใจสวัสดีครับคุณทองพินนะ ไม่งั้นเขาไม่รีบไปให้ ไปเรียนหรอก ต้องมีแผนนะ มีแผนว่า จะมีการออกรถนะครับออกรถให้ลูกสาวนั่นแหละ พี่น้อง เอฟ ซี อืมน่าจะเป็นแบบนั้น ไม่งั้นเขาไม่รีบร้อนขนาดนั้นหรอก เออหมดคันนี้เขาก็ต้องเอาคันใหม่ไง นะครับ อ่าเพราะอะไรครับยังพอหากินได้อยู่ใช่ไหมช่วงนี้ ยังพอกอบโกยได้อยู่ นะ อ่ายังมีคนอะไรครับ อ่าโมทนาอยู่ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังมีคนโมทนาอยู่ไหม อ่ามันก็ยังพอได้แก้อยู่ไหมอ่ามันเป็นแบบนั้นได้ <laughs> อ่ามันก็พอได้แก้อยู่เด้บัดนี้นะ ถ้าหลังจากนี้ไม่ได้แล้วได้บัดนี้ ก็เลยเร่งไง อ่าก็เลยเร่งไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับมันเป็นแบบนั้นไง อืม เร่งกอบโกยเอานะ อืม กำลังเร่งกอบโกยเอาตัวนี้นะครับเนาะก็จะมีโอ้ยวางแผนแล้วล่ะวางแผนว่าจะออกรถออกอะไรรถเก๋งให้ลูกสาวแล้วแหละตัวนี้ อ่านะ ออกรถกงรถเก๋งให้กับลูกสาวลูกเขยแหละครับตัวนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ รวยเกินร้อยละบ่ อ๋อ จะไม่รวยได้ยังไงครับไม่รวยได้ยังไงนะ มันซื้อแล้วรถใหม่มันหลุดปากว่า ฮะไม่ให้ลูกขับ รถกระบะเดี๋ยวจะ ไม่ชิน กับรถตัวเองอ๋อใช่ครับนะผมเดาออกแล้ว อ่านะ ว่าจะกะว่าจะออกรถนี่แหละให้ลูกสาวนี่แหละให้ขับนะนะ ไม่งั้นไม่รีบเร่งไปสอบหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ นะถ้าจะให้ขับโมทรงโมไซค์นี่นะมันมันต้อง ไม่ได้ให้ไปสอบแบบนั้นหรอกไม่รีบเร่งขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเนี่ยมันไม่ยอมให้ขับรถกระบะนะรถมันไม่ให้ขับนะผมว่าไม่ให้ขับแน่นอน ไม่ให้ขับนะ อ่ารถกระบะกับรถเก๋งมันจะต่างกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะความใหญ่ความเล็กมันจะเหมือนกันไม่เหมือนกันที่นี่ นะครับนะ มันคงวางแผนแล้วแหละนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ ว่าจะซื้อให้แหละนะ อ่ามันก็พูดเหมือนคือเฉยๆหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี เงินมันโอ้ยเยอะแยะนะครับเยอะแยะ อ่ามันก็เว้าคือซื่อๆดอกเงินมันหลายเด้เด้ อืมเว้าคือซื่อๆว่าบ่ได้เงิน เออทีนี้อ้าวงวดกระบะมันก็เหลืออีกเท่าไหร่มันพูดว่าตอนนั้นเหลืออีกเจ็ดงวดไหนตอนนี้เหลืออีกหนึ่งงวดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออน่าจะไปดาวน่าจะไปดาวรถให้ลูกสาวนะครับไม่งั้นไม่ไม่ไม่รีบไปสอบใบขับขี่หรอกว้ายมันต้องมีฐานะแม่เนาะเขาไปเรียนมหาลัยใช่ไหมล่ะ มันเป็นลูกคนดังไง อืมเป็นลูกคนดังลูกในคดีดังด้วยได้บัดนี้มันต้องมีฐานะมันต้องมีหน้ามีตาได้ เออสิไปสู่กับหมู่กับพวกได้ติ อืมนะ เออแม่กูเป็นผู้เสียเส้นผู้เสียเอ็นนะแหละบัดนี้เออนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นเลย นะครับ อืมมันฐานะมันต้องเท่าเทียมกันไหนบัดนี้ จะไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปมันบ่ได้แล้วนะครับเนาะ อืมนะครับเนาะมันต้องขี่เก๋งนะครับ <laughs> อืมมันถึงจะโก้อะ หมดแล้วงวดเออหมดหมดแล้วงวด แล้วไม่งั้นไม่สร้างบ้านใหม่หรอกโอ้หมดงวดแล้วใช่ไหม โอ้นะ อืมสงสัยจะมีคน อะไรนะทำให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อืม นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกเนาะเขาก็เร่งทำให้มันเสร็จเร็วๆนะครับเนาะ งวดรถก็หมดแล้วก็จะออกคันใหม่ให้ลูกแล้วทีนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มีการหลุดปากด้วยบอกโอ้เดี๋ยวมันจะไม่ชินกับรถตัวเองบางงั้นเถอะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง